ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ตกยาวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาอีกคัดแล้วนะครับ วันนี้ถึงคิวสะสมอาหารนะครับ แต่ว่า เนี่ยนะครับ ผมถ่ายให้ชมนะครับเนี่ยใบระยะเนี้ยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับทำการสะสมอาหารช่วงระยะเพสลาด นะครับ เข้าสู่ระยะเพสลาดนะครับ อันนี้ บางต้นก็ เพสลาดไปเรียบร้อยนะครับ บางต้นก็ใบดำมากแล้วนะครับ เหตุผลที่ใบค่อนข้างเข้มนะครับ เดี๋ยวผมคุยให้ รายละเอียด ให้ฟังนะครับในวิดีโอนี้นะครับ เหตุผลที่ใบเข้มเนี่ยนะครับ เนื่องจากผมใช้ตัว ตอนที่กระตุ้นใบเนี่ยนะครับ ผมใช้สาหร่ายและก็อะมิโน ทั้ง2ครั้งเลยนะครับ ทั้งใบที่1และใบที่2นะครับ ก็ จะได้ใบดำตันนะครับ เห็นนะครับ โอเคนะฮะไก่เยอะเลยนะครับ อันนี้ไก่แจ้นะครับ แล้วก็ใบเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าสีได้เร็วมากนะครับ นี้ ขนาดที่ว่าฝนตกหนักนะครับ เดี๋ยวผม จะวน อันนี้สุดท้ายนะครับ ใบจะเข้าสีแล้วก็เข้มเร็วมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ใบเนี่ย ยังไม่ได้สะสมอาหารสักครั้งเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะ ดำนะครับ คือใบเข้มนะครับ ค่อนข้างเข้มนะครับ ผมเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะรู้สึกว่าปีนี้มันใบมันเข้าสีเร็วกว่านะครับ เนื่องจากว่า ใช้สาหร่ายไปด้วยนะครับ อย่างอื่นไม่ได้ใช้เลยนะครับ ใช้แต่สาหร่ายอะมิโนนะครับ แล้วก็ กระตุ้นใบปกติ อันนี้ถ่ายให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ แต่ละแถวเนี่ยมันก็ใบคล้ายๆกันหมดนะครับ อันนี้ลองไป ทำกันดูนะครับ การสะสมอาหาร ลงไว้ในวิดีโอมีคลิปอยู่นะครับ ค่อนข้างละเอียดชัดเจน และก็เข้าใจง่ายนะครับ ไม่ยาก นะครับ ผลิตภัณฑ์ก็หาซื้อได้ง่าย ไม่ได้ราคาแพงเลยนะครับ ใบที่1แตกมาอย่างเยอะนะครับ ใบที่2ก็ถือว่าบางต้นก็ 90% นะครับ แตกมา บางต้นก็ 60-70 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้นไหนที่ไม่ออกนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ หมายถึงว่าออกมานิดๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมทำอีก1ชุดใบนะครับ หลังจากนี้ใบนี้แก่ก็เอาอีก1ชุดใบนะครับ คิดว่าน่าจะตรงกับช่วงมกราคมนะครับ ได้ลงสารหรืออาจจะเป็นสัปดาห์สุดท้าย หรือสัปดาห์ที่2ของมกราก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับใบเนี่ยค่อนข้างที่จะ เริ่มสีเข้มนะครับ อันนี้ต้นเล็กต้นน้อยนะครับ เตรียมที่จะเอาดอกเหมือนกันนะครับ อันนี้แต่งหนักไป1ครั้ง โอเค เนี่ยครับใบเขา ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ผมถ่ายคนเดียวนะครับ อันนี้ก็ กล้องน่าจะไม่นิ่งขออภัยด้วยนะครับ ถึงคิวสะสมอาหารแต่ฝนตกหนักนะครับ ก็ปล่อยไปนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้านี้เหลือวันเดียวนะครับ วันหยุดผมเนี่ย หยุดติดต่อกันไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะใช้วันเดียวเนี่ยนะครับ ในการสะสมอาหารนะครับ แล้วก็ มาสะสมรอบ2อีกครั้งหนึ่งในวัน อาทิตย์นะครับ ถ้าฝนหยุดนะครับ วิดีโอนี้ก็ฝนตกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีหมวกอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเข้า ที่พักก่อนนะครับ อันนี้ถ่ายให้ชม กันนะครับ สำหรับแฟนเพจ ทุเรียนใต้นะครับ นี่ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับ เข้า บ้านก่อนนะครับ ในสวนมีบ้านอยู่นะครับ บ้านแบบในสวนนะครับ ยกพื้นนะครับ มีใต้ถุนนั่งเล่น อันนี้ครับระยะใบ ค่อนข้างที่จะ เข้าสู่เพสลาดเรียบร้อยนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เท่ากับว่าสัปดาห์นี้2วัน เสียเปล่านะครับ แต่ว่าคิดว่าผมทำใบ1ใบ2มาดีนะครับ ก็จะไม่ค่อยกังวลนะครับ การสะสมอาหาร อาจจะใช้สัก 3-4 รอบก็ได้นะครับ คิดว่า ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ อันนั้นก็เป็นกระท่อมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ